นี่ครับ นี่คือเมนูอาหารมื้อนี้ครับผม เนื้อย่างครับมื้อนี้กินเนื้อย่างครับ กินเนื้อย่างครับผม เห็นไหมครับ เนื้อย่างครับ เนื้อย่างแซ่บๆ ครับผม กินเนื้อย่างครับผม เห็นไหมครับ เนื้อย่างครับ เนื้อย่าง นี่ครับ นี่คือเนื้อย่างของเราที่กำลังย่างครับ ย่างในหม้อ อยู่ในหม้อครับ กำลัง โอ้ ควันมา นี่ครับ จะกินเนื้อย่างแซ่บๆ ครับวันนี้ครับ กินเนื้อย่างอร่อยๆ ครับวันนี้ กินอาหารแปลกๆ เปลี่ยนบรรยากาศครับ เปลี่ยนบรรยากาศนิดหน่อย เปลี่ยนบรรยากาศครับ มา นะครับ บรรยากาศมัน เนื้อย่างครับผม เนื้อย่างแซ่บๆ ครับผม นะครับ เนื้อย่างมื้อนี้ครับ มาลองมาเบิ่ง นี่ครับ เทินเอาลงครับนี่ ก็ลงแล้ว ก็พร้อมสิกินแล้วครับ <coughs> นี่ครับ จะแซ่บบ่ครับ นี่ ตอนแซ่บๆ ครับ นี่น้ำพริกเฮ็ดเองครับ นี่น้ำพริกมาจากเขาเจ้าครับ จากร้านค้า นี่เฮ็ดเองนี่ เห็นบ่ เดี๋ยวเอาเนื้อลงครับ เอาเนื้อ เอาชิ้นลงครับ บ่จางครับ เนื้อต้มครับ ผมนี่มักต้มครับ จางบ่ทันครับ บ่ทันการ เอาลงต้มเลยครับ ลงต้มเลยพี่น้อง นี่ ลงต้มมันเห็นนะครับ ครับ นะครับ จะได้กินบ่ครับ นี่นะครับ ครับ มากินนำกันครับ โอ้ แซ่บๆ ครับ